ก็เจริญพรญาติโยมท่านสาธุชน วัดหัวกระบือ ทางท่าข้ามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพซึ่งเป็นวัดที่มี สนับสนุนทุกๆศาสนาจะมีศาสนาพุทธ ศาสนา พราหมณ์ ของจีนนะมีเก๋งจีนมีสวนสวรรค์ลานบุญมีโบสถ์ลูกโบสถหลวงพ่อโต ซึ่งเป็นวัดที่ญาติโยมท่านสาธุชนก็หลั่งไหลสายทานศรัทธาเดินทางมากราบมาไหว้มานมัสการปิดทองหลวงพ่อโต มากราบ พ <coughs> ระโพธิสัตว์กวนอิม ไหว้เทพเจ้าแห่งโชคลาภเทพเจ้าแห่งความสำเร็จคือองค์พระพิฆเนศแล้วก็ครอบครูปู่ฤาษีก็จะมีเจ้าหน้าที่แต่ละแผนกแต่ละแผนก คอยดูจัดการอยู่ที่เก๋งจีนก็จะมีพราหมณ์กุ้ง กับ คุณเต่านะเต่ากับกุ้งนะพราหมณ์เต่ากับคุณกุ้งจะดูแลช่วย สงเคราะห์อนุเคราะห์โยมมา ไหว้พระมาปิดทองหลวงพ่อโตแล้วก็ โยมที่นับถือพราหมณ์ ก็ไปกราบไปไหว้ที่สวนสวรรค์ลานบุญหรือว่าจะนับถือเรื่องประเพณีจีนก็มาที่ เก๋งจีนนะวัดหัวกระบือสนับสนุนทุกศาสนาแล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่แต่ละฝ่ายแต่ละฝ่ายคอยอยู่ช่วยอำนวยความสะดวกให้ท่านอยู่ นั้นโยมมีโอกาสวันที่ 28 นะอาทิตย์ที่ 28 กันยายนนี้ เชื้อเชิญเจริญพรมาร่วม สวดบูชาเทพเจ้า เราบูชาเป็นการสรรเสริญ ไม่ได้ผิดประเพณีแต่ประการใดสรรเสริญเทพเจ้าสรรเสริญผู้ที่มีคุณงามความดีเนี่ย ไม่ได้เสียหายอะไรเราแล้วก็ขอพรท่านให้แผ่บารมีปกปักรักษาแต่โดยเฉพาะเรามาแล้วมากราบขอพรหลวงพ่อโตในโบสถ์ซะก่อนไหว้ให้ได้ครบทุกศาสนาแต่ศาสนาพุทธศาสนาพราหมณ์คริสต์อิสลามจีนนั้นทุกศาสนาศาสดาสอนให้เป็นคนดีนั้นญาติโยมมีโอกาสเชื้อเชิญเจริญพรนะวันอาทิตย์ที่ 28 กันยายนนี้เวลาโดยประมาณ 2 ทุ่ม นะก็จะมีพิธีสวดโซฮา บูชา โดยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็เชื้อเชิญเจริญพร